สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ แล้วก็ขอบคุณบอดี้สแลมที่มาหลับในงานกูนะครับ คือยอดกับชั้นนั้นหลับไปแล้วนะครับ
ครับ
ส่วนปิ๊นก็ปือๆส่วนตูนรักษาบุคลิกโดยการเอานิ้วค้ำตาเอาไว้อยู่ ทราบว่าพวกคุณซ้อมเหนื่อยนะครับ
ใช่ใช่ช่วงนี้เตรียม concert
ครับแต่เสียบุคลิกมากๆนะครับ เห็นพยักหน้าหงึ่งๆไม่ได้ว่าเข้าใจ present คือกูสับประงกอยู่ และนี่เป็นงานแถลงข่าวที่บ้ามาก
ครับ
แฟนในงานคือเป็นงานมหกรรมดนตรีที่มีแฟนที่ไปเที่ยวงานมาร่วมงานด้วยนะครับ
เรามีแฟนคลับเป็นของตัวเองอะครับ
ครับ ส่วนหลังจากบอดี้สแลมเนี่ยอย่านึกว่าเป็นตู้เย็น 6.5 คิวเป็นป๊อปแคลอรี่บาบานะครับ ซึ่งแขนสองข้างนั้นเกยไปอีกครึ่งเบาะแล้ว นะครับ สร้างความลำบากให้วินมากๆ คือเรื่องของเรื่องนะครับ
ครับ
ยุทธนาบุญอ้อมเป็นคนเก่งที่ขี้อวดมากๆ ยืนอวดทุกอย่างถุงขยะยังอวดจานยังอวดส้วมขี้เยี่ยวยังอวดนะครับ งานนี้น่าสนใจตรงที่เราจะมีการอุจจาระปัสสาวะกันเป็นมหากรรมเลยทีเดียว
ใช่แล้วครับ
โอ้นี่ก็ค่อนข้างไม่มีปัญหาอยู่แล้ว อันนี้ตั้งแต่ปีที่แล้วอยู่แล้วเพราะว่าคือคนที่มางานเราค่อนข้างเป็นคนที่ รสนิยมเดียวกันนะฮะค่อนข้างจะเป็นคอเดียวกัน แล้วส่วนใหญ่ก็จะมาเพื่อความบันเทิงจริง ๆ เราก็เลยแต่ถึงกระนั้นเราก็เต็มที่กับเรื่องแบบนี้นะฮะก็มีทั้งตำรวจทั้งเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยแบบมืออาชีพ
ค่ะ
เป็นหลักพันนะครับ
ในส่วนของพื้นที่และคะสงกรานต์มันจะมีความเพิ่มพื้นที่อะไรยังไงบ้าง
ครับก็ในส่วนของพื้นที่นะครับก็ได้ปรับปรุงครับเพราะปีที่แล้วรู้สึกมันจะมีฝุ่นเยอะนิดนึงก็เลยตอนนี้ก็เลยทำถนนขึ้นมาเลยครับยาว 3 กิโลเมตร วิ่งรอบในงานเลยฮะแล้วก็นอกจากนั้นเองก็เราก็ปูหญ้าเพิ่มเพราะว่าเวลาคนมาเงี้ยมันเขาต้องการความร่มรื่นนะครับมาฟัง concert เขาต้องการความสบายอะไรอย่างนี้ด้วยครับ
เรียกว่าจะมีการเพิ่มพื้นที่สีเขียวมากขึ้นด้วย
ใช่ครับเพิ่มพื้นที่แล้วก็ในส่วนของต้นไม้ด้วยครับเพราะว่าตอนกลางวันบางที อากาศร้อนนิดนึงนะฮะก็เลยเราก็เลยเพิ่มต้นไม้ไว้สำหรับเวลาคนที่ต้องการพักผ่อนเนี่ยครับเพื่อความร่มรื่นนะฮะ
โอ้โหเยอะเยอะกว่าเดิมอีกครับคือปีที่แล้วเนี่ยก็ประมาณสัก70 กว่าล้านนะครับปีนี้ก็น่าจะเพิ่มกว่าเดิมอีกประมาณอย่างน้อยก็5 ล้านนะครับเพราะว่า คือในส่วนเวทีมันเท่าเดิมเลยแต่ว่าส่วนที่เราต้องเพิ่มขึ้นมาก็จะเป็นเรื่องของไอ้เรื่องของความสะดวกสบายเรื่องของระบบสาธารณูปโภคทั้งหลายครับ
ในเรื่องของดนตรีล่ะคะเป็นยังไงบ้างคะมันจะพิเศษกว่าเดิมยังไงบ้าง
ในโทษทีนะครับในแง่ดนตรีก็จะมี ความหลากหลายเหมือนเดิมนะครับคือมากันทุกค่ายทุกแนวเพลงแล้วก็ ไม่ว่าจะเป็นศิลปินรุ่นใหญ่นะครับไม่ว่าจะเป็น Body Slam d i Endorphin หรือว่าศิลปินรุ่นที่อาจจะคนคิดถึงแล้วอย่าง Hydra อย่าง Soul After Six อย่าง POP อย่างเงี้ยก็กลับมารวมตัวกันไปจนถึงรุ่นใหม่ๆที่ประสบความสำเร็จรุนแรงมากในปีนี้อย่าง 25 Hour ไปจนถึงวงที่คนยังไม่รู้จักเลยอีกเยอะแยะไปหมดเลยและปีนี้เรามีศิลปินต่างประเทศนะครับมีฟูกูแล้วก็เครมองทีนใครที่ชอบดนตรีแนวชิลๆเนี่ยอันนี้ก็ถือว่าเป็นสองศิลปินที่ก็ไม่ได้หาดูได้ง่ายๆก็บินตรงจากฝรั่งเศสมาเพื่องานเราโดยเฉพาะครับ
จะมีการแบ่งเวลาของศิลปินยังไงบ้างคะเพราะบางทีศิลปินดังพร้อมๆเหมือนกันอย่างเงี้ยแต่ก็เวลาเดียวกัน
ต้องเลือกครับคือเนื่องจากว่าคือเราก็มี6เวที เวทีหลักเนี่ยจะเริ่มแสดงกันตั้งแต่ประมาณสักเย็นๆนะฮะ 4-5 โมงเย็นไปจนถึงตี 2เราก็จะพยายามจัดให้วงที่ชนกันเนี่ยเราเชื่อว่ากลุ่มเป้าหมายไม่เหมือนกันเขาจะได้เลือกได้แต่ว่าคือในที่สุดแล้วเนี่ยถ้าเกิดเป็นคนที่รสนิยมกว้างหน่อยหนึ่งก็อาจจะต้องเลือกครับก็วิ่งกันสนุกนะฮะ
นั่นแน่นะคะโคจรบอกว่างาน
ของผับคะ
คือผมมาในฐานะของแฟนเก่าจากปีที่แล้วนะครับ ผมเป็นคนหนึ่งที่อยู่ในงานเราเห็นความสนุกสนานของดนตรีเนี่ยและใน Big Mountain เนี่ยมันมีพื้นที่กว้างแล้วก็มีคนจำนวนมากซึ่งผมก็เลยเกิดไอเดียว่าถ้าเกิดเราเอาความสนุกสนานในแบบปาร์ตี้ในแบบ one stand-up comedy ในแบบกิจกรรมอะไรบางอย่างเนี่ยมาให้คนในงานที่ เบียดไปอยู่แถวหน้าไม่ทันหรือไม่รู้จะทำอะไรหรือหลังจาก concert เลิกเลยครับก็เลยกลายเป็นผับอโคจรขึ้นมามันเป็นเหมือนเป็นผับแบบล้อเลียนนะครับแล้วก็เป็นที่รวมของคนที่หลังจากเสร็จจาก concert เป็นที่รวมของบรรดาศิลปินที่อยากจะมี คืออยากจะ entertain ตัวเองบ้างหลังจากที่พวกเขานั้นทำหน้าที่ของเขาอย่างเต็มที่ทั้งวันทั้งคืนแล้วพวกเขาได้พักผ่อนกันที่นี่ครับ
ในผับของพี่จะมีการตีกันไหม
ในผับของผมการตีกันเป็นกิจกรรมหนึ่งครับ เราจะส่งเสริมการตีกันแล้วก็มีอาวุธที่เรียกได้ว่า อยากจะโดนอาวุธนั้นตีด้วยซ้ำไป
มีแจกอาวุธกันเลย
มีแจกอาวุธเรามีแจกอาวุธครับแล้วก็เรามีการเขาเรียกว่าสแกนพฤติกรรมมันก่อน
ครับ
ว่าคุณเหมาะกับที่นี่ไหมถ้าคุณเป็นพวกกักกักเหนียมเหนียมขี้อายขี้อายอันนี้แนะนำให้ไปดึงหญ้ากันต่อแต่ถ้าเกิดคุณอยากจะสนุกและอยากจะแบ่งปันความสนุกนั้นไปสู่คนอื่นด้วย
ครับ
เชิญที่ผับเรา
อันนี้เป็นไอเดียของล้วนๆของน้าเน็กเลย
เป็นไอเดียของผมในฐานะเป็นแฟนเก่า
ครับ
หลังจากกลับจาก Big Mountain ผมนัดพี่เต็ดแล้วก็ผมก็ present พี่เต็ดครับมีคนจำนวนเยอะเลยที่เบียดไปอยู่หน้าเวทีไม่ทันแล้วก็นั่งดึงหญ้ากันอยู่เป็นหมื่นๆคน ผมอยากจะหาอะไรให้พวกนั้นเล่นกันพี่เต็ดก็เลยบอกว่ามึงมาเลยจบครับแล้วก็เป็นการเสนอตัวแล้วก็พี่เต็ดก็เมตตามากครับขอบคุณด้วยครับ
คือก็เราอยากให้มันโตขึ้นเรื่อยๆนะฮะเราอยากให้โตจนแบบโบนันซ่าโตไม่ทัน คือเรายังเชื่อว่ามันยังมีพื้นที่ว่างให้ขยายขึ้นได้อีกมากมายนะเรายังเชื่อว่าจำนวนผู้คนที่มาร่วมงานเนี่ยยังคงเพิ่มได้อีกมากแต่ว่าเราจะไม่รีบนะฮะเนื่องจากว่าพอจำนวนคนมากขึ้นเราก็ต้องมั่นใจในเรื่องการทำให้เขาอยู่ร่วมกันอย่างสนุกและสะดวกได้แล้วเราก็จะค่อยๆโตขึ้นไปด้วยกันครับ
มั่นใจได้ยังครับว่าจะมี concert นี้ทุกๆปี
ตอนนี้มั่นใจฮะมั่นใจว่ามีเกิดขึ้นทุกปีก็ดูอย่างวันนี้ฮะเป็นงานแถลงข่าวแต่กับมีแฟนของ concert เราของ Music Fest เราแบบจองตั๋วกันเข้ามาดูกันมากมายเลยอย่างเงี้ยเราก็ค่อนข้างสบายใจว่าคือเรามีคนคอยเฝ้าดูมีคนคอยให้คำแนะนำติชมเพื่อเราจะได้ปรับปรุงขึ้นไปได้เรื่อยๆตอนนี้คือเราเปิดจำหน่ายบัตรแล้วนะฮะที่ Thai Ticket Major ทุกสาขาบัตรตอนนี้เนี่ยปกติขาย 1,800 แต่ว่าเราลดเหลือแค่ 1,500 บาทแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยถ้าเกิดปฏิบัติตามกฎระเบียบของสปอนเซอร์ของเราเช่นสะสมฝาเป๊ปซี่นะฮะหรือเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มๆใน bigmountainmusicfestival.com เนี่ยก็จะได้ส่วนลดเพิ่มไปอีกนะครับคือในที่สุดแล้วบางท่านอาจจะได้ซื้อบัตรในราคาแค่ 1,100 บาทกว่าๆเท่านั้นเองครับก็ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมทั้งหมดได้ที่ bigmountainmusicfestival.com ครับ
ก็อยากให้ไปสนุกกันนะครับ ผมว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ใน Music Festival นะครับ แล้วก็หวังว่าไอเดียนี้นะครับจะเป็นที่ถูกใจของใครหลายคนนะครับ ที่ที่เราจะปาร์ตี้กันแบบสนุกสนานแล้วก็ไร้ขีดจำกัด แล้วก็เฮฮากันด้วยกันได้มากมายครับ
โอเคครับในเรื่องของสถานที่ก็พร้อมมากเลยครับปีนี้เพราะว่าเราก็ดูว่าอะไรที่ต้องแก้ไขจากปีที่แล้วเราก็นำมาปรับปรุงในปีนี้ แล้วก็สนุกครับอยากให้มาดูการทำงานของพี่เต็ดกับน้าเน็กแล้วก็ทีมงานครับก็รับประกันได้เลยว่าสนุกมากๆครับ
ดาวนับล้านที่ลอยอยู่บนท้องฟ้า จะมีไหมนะที่ลอยอยู่เองเฉยๆไม่ยอมโคจรหมุนไปไหนเลย ไม่เคยไปเห็นเลยสักดวง ดาวของฉันจะว่าไปลิบลิบดาวไหนนั้นก็อยู่ไกลกันทั้งนั้น ดาวของเธอฉันว่าก็เหมือนกัน มีแสง ฉันไม่เคยเกินไปไม่ขวาไม่ซ้ายไม่สมดุลไปไม่มองแค่รายนิ้วเอาแต่ใจแต่มีอะไรให้ทั้งนั้น โอ้ ฉันไม่เคยเกินไปไม่เร็วไม่ช้าไม่น้อยเกินไปแต่มีอะไรที่ดีกว่าใครลงตัวกับใจอยู่กันได้พอดี